สวัสดีครับพี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Truck Simulator Online นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเกมมือถือจำลองการขับรถบรรทุกนะครับที่สามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นอื่นได้นะครับกราฟิกในเกมก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับนี่กราฟิกโดยรอบนะมุมกล้องนะครับมันจะมีมุมกล้องแบบนี้นะครับที่ผมใช้อยู่มุมกล้องแบบที่3แบบที่4นะครับแบบที่5อันนี้จะเป็นแบบที่1จะเป็นมุมกล้องภายในรถนั่นเองเนาะจะเห็นกระจกด้านซ้ายนะครับจะมองเห็นข้างหลังด้วยนะครับกระจกด้านบนนะครับก็เห็นข้างหลังเช่นกันนะครับแล้วก็ด้านขวาก็เห็นข้างหลังเช่นกันเนาะแล้วก็จะมี GPS กลางจอนำทางอะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวผมชอบเล่นมุมกล้องบุคคลที่2ที่ไหนล่ะบุคคลที่3นะครับแบบนี้มากกว่าเนาะอันนี้ผมรับพัสดุมาแล้วนะครับจริงๆมันจะมีจุดรับ quest ต่างๆบริเวณตรงนี้เนาะอันนี้ผมรับในส่วนของตัวพัสดุมาแล้วนะครับเราก็ต้องวิ่งไปส่งเนาะ ไปกันเลยท่านผู้ชมครับออกตัว เคลื่อนที่แบบช้าๆนะเวลาที่เปิดกราฟิกสูงนะครับตัวเกมจะค่อนข้างมีอาการหน่วงนะเหมือนจะปรับแต่งตัวเกมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันยังไม่ค่อย smooth เนาะ โอเค เหมือนเกมนี้จะต้องวิ่งเลนขวาบ้างท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะมีรถสวนมาเนาะ คิดว่าน่าจะวิ่งไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวเกมมันเป็นเกมจากทางค่ายจีนเขานั่นเองท่านผู้ชมครับ วิ่งกันต่อเลย นี่ดู GPS ด้วยนะครับหรือแผนที่ minimap ด้านซ้ายบนนะครับว่าตอนนี้เราวิ่งไปทางไหนถูกทางหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเราก็วิ่งกันมาเรื่อยๆเลย เลี้ยวครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะผู้ชมครับมีลูกศรบอกอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมเลี้ยวไม่ไป ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเค เรามาถึงจุดแล้วนะครับจุดที่ quest บอกให้เรามา เพิ่มเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรับของแล้วก็ส่งของนะครับรับของที่เรารับจุดก่อนหน้านู้นนะครับตัวนี้จะเป็นจุดส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราก็ต้องไปรับตัว job ต่างๆนะครับรับ job เรียบร้อยแล้วเราก็มาส่งของนั่นเองทีนี้ต่อมาท่านผู้ชมครับทีนี้น้ำมันเราจะหมดเนาะให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการติ๊ก set point นะครับหรือเซตจุดนะเราจะไปปั๊มน้ำมันกัน ดูน้ำมันนะครับอยู่บริเวณด้านซ้ายมือนะ อยู่ที่ประมาณ 46% นะครับทีนี้เราก็ต้องขับไปที่ปั๊มน้ำมันเนาะเพื่อทำการเติมน้ำมันนะครับถือว่าสมจริงประมาณนึงเลยนะมีการเติมน้ำมันกันด้วย โอเค เลี้ยวซ้ายนะครับ การ control นี่รู้สึกจะน่วงหน่วง วิ่งไปเลยจ้ะน้ำมันนะครับ ช่วงแรกอาจจะยังไม่เจอผู้เล่นอื่นที่ออนไลน์สักเท่าไหร่นะผู้ชมครับเราต้องเล่นหลุดการฝึกสอน tutorial ไปก่อนเนาะถึงจะเจอผู้เล่นอื่นนะครับ เราไม่อ้อมนะเราไปทางนี้เลยได้ปะ เราเข้ามาแบบนี้เลยได้ไหม โอเคแล้วกด confirm นะครับทำการเติมน้ำมันครับ skip เลยได้ไหม skip เสโอเคเรียบร้อยนะครับ กดออก ตอนนี้น้ำมันเราก็เป็น 100% แล้วท่านผู้ชม เป็น 100% ที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับ เรา set point จุดใหม่นะครับสามารถ teleport ได้ด้วยนะคือบางจุดถ้ามันมีตัว teleport เราสามารถ teleport เพื่อมาทำการรับตัวภารกิจหรือรับงานได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะเสียในส่วนของตัวการ์ด teleport อะไรบางอย่างนะครับเมื่อกี้-1นะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันอยู่ อ่ะเราขับมาต่อครับ ปึ๊บ นี่ นะทีนี้นะครับระบบก็จะทำให้เรารับภารกิจได้อีกนะครับมันจะมีภารกิจเพิ่มเติมเนาะ Start Confirm นะครับ นี่ครับเรารับของมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราก็ดูนะครับจุดหมายที่จะส่งของนะครับอยู่ไกลแค่ไหนเนาะ นี่ โอเคเนาะเดี๋ยวผมขับไปประมาณนึงแล้วเดี๋ยวจะทำการตัดไปในช่วงที่ใกล้ๆถึงแล้วกันท่านผู้ชมครับจะได้ไม่เสียเวลามากนักนั่นเองเนาะในการส่งของ ท่านผู้ชมเมื่อถึงทางด่วนอะไรแบบนี้ด้วยนะมันจะมีจุดที่เราต้องเหมือนหยุดตรงนี้นะครับเพื่อทำการซื้อตั๋วนะครับแล้วก็สามารถเข้าทางด่วนพิเศษได้นะครับ ประมาณนี้เลยถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะระบบตรงนี้ท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ยังวิ่งอีกไกลเลยนะกว่าจะถึงนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูดิ อีกไกลมากๆเลยนะสำหรับผมที่จะวิ่งไปในจุดหมายนั่นเองเนาะก็น่าจะเล่น gameplay ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของตัวระบบภายในเกมว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับทีนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเล่นหลุด tutorial มาแล้วนะครับก็จะเจอผู้เล่นอื่นที่ขับรถอยู่นะวิธีการไปเมนูอื่นๆนะครับให้เรามาตรงนี้ท่านผู้ชมครับกลางจอเนาะเกมนี้น่าเจอกับเพื่อนนะครับหากันให้เจอนะครับใน map ไม่รู้ว่ามีกี่เซิร์ฟเวอร์นะครับให้เรามาตัวนี้เนาะแล้วกดปุ่มนะครับกดเรียบร้อยแล้วนะครับเราอยากจะไปดูตัวรถเราไปดูตรงไหนได้บ้างนะครับให้เรามาตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับรถภายในเกมนี้ก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยอันนี้จะเป็นรถเริ่มต้นที่ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นรถที่แบบหรูหราขึ้นมาหน่อยเนาะสำหรับใครที่เล่นเกมขับรถบรรทุกแบบนี้ นี่กระบะก็มี นี่ครับรถแบบเท่ๆเนาะดูคันสุดท้ายครับผมโอ้โหน่าจะเป็นรถใฝ่ฝันของหลายๆคนเลยแบบนี้ท่านผู้ชมครับรถพ่วงเนาะ แล้วพวกนี้ก็พยายามเก็บเงินมาปลดล็อกแล้วกันท่านผู้ชม นี่ แล้วก็จะมีเมนูอื่นๆอีกนะครับจะอยู่เมนูตรงนี้เนาะอย่างเช่นตัวเมนูตรงนี้ เขาเรียกอะไรเราต้องไปรับ quest ต่างๆนะครับตามจุดเนาะตัวนี้จะเป็นเมนูโหลดของเฉยรับของมาแล้วก็โหลดของนะครับใส่ที่เราส่ง quest อะไรทำนองนี้แหละนะครับประมาณนั้นเลยท่านผู้ชมครับสำหรับเมนูหลักๆเนาะแล้วก็ในตัว map ก็จะเป็นแบบ Open World มีพวกปั๊มน้ำมันนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเป็น map Open World ขนาดใหญ่ด้วยนะเราจะต้องทำการเล่นปลดล็อกทีละ chapter ท่านผู้ชมครับดูดิ1ถึง4นะครับ chapter 1ถึง4นะครับ3ถึง4 4ถึง3ดูครับผม แบบใหญ่มากนะใหญ่จริงๆนะผู้ชมใครอยากได้เกมขับรถแบบอลังการงานสร้างแบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับเกมนี้บอกเลยว่า ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มีงานให้ทำเยอะมากในการส่งของเนาะแน่นอนทำงานขับรถบรรทุกมันต้องเป็นการส่งของกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งไปข้างนอกครับ จะเจอผู้เล่นอื่นแล้วนะ ต้องย้ำกันอีกทีนึงนะครับ เราต้องเล่นปลดล็อกในส่วนของ tutorial ก่อนนะครับ จะเจอผู้เล่นอื่นแบบนี้นะครับเขาขับรถแบบดูอลังการงานสร้างกว่าเรานะ ชนกันได้ไหม เฉียดๆนะ ยังไม่ทันได้ชนกันนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนอกก็จะเจอรถผู้เล่นอื่นนะครับ ที่เขาเล่นออนไลน์อยู่ณตอนนี้จริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆ แล้วก็อย่าลืมทำตามกฎจราจรต่างๆของเกมนี้ด้วยนะผู้ชม นี่ดูดิ ชนแบบทะลุไปเลยนะ อันนี้เขาหยุดรอไฟแดงกันนะ เราทะลุผ่านไปเลยนะครับ ส่วนเมนูอื่นที่ตอนนี้เลเวล3เปิดนะครับ เราดูด้านขวาตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นตัว warehouse นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ของในกระเป๋านั่นแหละท่านผู้ชมครับ ประมาณนั้น มีการเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ นี่เพิ่ม friend กันนะครับ มี world นะครับ เราสามารถดูได้นะครับ เพิ่มคนอื่นก็ได้ เนาะถ้าเขารับนะครับ นี่คนก็เล่นเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนกันเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนาะเราเริ่มเพิ่มเพื่อนกันดูนะครับผม ส่วนก่อนจะจากกันไปนะครับ มีการตั้งค่ากราฟิกด้านขวาบนนะครับ setting เนาะ ตัว basic ตัวนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับ มานี่นะครับ ตรง image เนาะ มีการปรับแต่งกราฟิกสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ตัว frame rate นะครับ อยู่ที่ 60 เนาะ ตัวนี้แล้วตัวนี้จะเป็นจำนวน player ที่จะแสดงนะผู้ชมครับ player display นะครับ ถูกแล้วแหละ แล้วก็การขับรถตรงนี้นะผู้ชมครับ มีปุ่มแบบนี้นะครับที่ผมใช้หรือจะใช้พวงมาลัย อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะ มี easy mode กับ standard mode นะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ ส่วนภาษาแน่นอนเกมนี้ไม่มีภาษาไทยอีกเช่นเดิมครับผม ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ โอเคครับ แต่เดี๋ยวเรากดออกไปก่อน นี่ตอนนี้ก็เป็นกราฟิกแบบสุดๆนะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบนี้นะผู้ชมครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ